มะม่วงดองนี้พี่รู้ได้ทำการทำเองนะแม่พี่รู้ทำนะ ถ้าภาษาซิ่งไม่เอาแต่เลยนะมึง
มะม่วงดอง
เต้สบายเลยนะ
ไฟซอไฟขาว
<laughs> ใช่เหรอ
มะม่วงขาว
ถ้าภาษาบ้านผมเขาจะเรียกว่าสวายซอนะแต่ถ้าแปลเป็นไทยก็มะม่วงขาวทุกคนนี่ดู
รู้
ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะพี่รู้บอกมา
แบบ สบายไปแต่สบายหัวช้าง ชิงเบตุน้องขึ้นเบียกันนะ ហើយបងកង់អើយសក់លឺបាញ់ខ្លាំង
เบมู
លឺលេងណា
งอคน
លឺខ្លាំង
งอเวีย
ทุกคนตอนนี้เรากินมะม่วงกับพี่รู้นะครับ
อันนี้លឺខ្លាំងเลยមកចង់វិញ
หลังที่เรายกตู้ลำโพงเสร็จ ร้อนมาก <laughs>
น้อง
โอ้กราเมน คนดูมะม่วงโคตรสุดยอด
ดำลูกเขมรหมด ขมองคุณเขมรหมดเลย
ทุกคนดู
បងយកវាបីលឺគ្រប់នួនលេងបានយូរ
อันนี้ไม่รู้ดองเองหรือสวย
ไม่
ทุกคนดู
បងនេះបេ
ដាក់ស្រាដង
ជឿវា
มะม่วงดองนี้พี่รู้ได้ทำการทำเองนะแม่พี่รู้ทำนะ ถ้าภาษาซิ่งไม่เอาแต่เลยนะมึง
มะม่วงดอง
เต้สบายเลยนะ
ไฟซอไฟขาว
<laughs> ใช่เหรอ
มะม่วงขาว
ถ้าภาษาบ้านผมเขาจะเรียกว่าสวายซอนะแต่ถ้าแปลเป็นไทยก็มะม่วงขาวทุกคนนี่ดู
รู้
ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะพี่รู้บอกมา
แบบ สบายไปแต่สบายหัวช้าง นี่
มันดิ่ง ทุกคนดู มะม่วงดอง เดี๋ยวมันสวัสด
นี่
เฮ้ยโคตรเจีย นั่นนี่สวายดองกับน้องสวัสดเนอะ ทุกคนคือว่ามันไม่เหนียวนะ แต่ตามที่อื่นตามจริงมันจะเหนียว ถ้าไม่ปอกเปลือกออก เหนียว
เธอดงดองเหมือนมันสีเนี่ย
อร่อย ทุกคนดู
มันยศดงสวยสีเด้อ
โอ้ยจริง สีตัวกลิ้นเตา
โอ้กินโค้กแล้วก็สดชื่นด้วย
មកធ្វើសាយ៉ាងគេសាយ៉ាងដូចគឺធំវាដើរសាយលពងពួកគេយកសាយ៉ាងនោះដាក់រុំនេះមកគេរ៉ាធឺនេះណាណខាត់កាន់សាយមកខែដិតតែវាដិតតែแค่ចំកណាវា
เด้อใส่ลอย เบิดเอาเลย จอกตามละ
เออ
เดินนะ
อยู่เลยยกกันเปิด
ลึงเลยอ่ะใส่ลึง
เดินใส่ลำโพง
อะไรเอง
เวลากิบัดเพลากัดเฮ้ยอันนี้คือรถหนักตุ้มเป๊ะอะไรตุ้มเละตุ้มเป๊ะหน่อย
มันในเบอร์ไซค์ตุ้ยยังคันคงมา แผะ
สบายดองแบบว่าเวียคำเตอร์เวียมันสวัสดิ์นะเปล่า
ว่าวัดเปลแห้ง
អញតាគេក្លាយមិនយូ
นู่นโอ้ย
ក្រោបណាតាំងអើមើលគេតម្លៃឈប់
นู่นตอน
ណាតាំងណាតាំងគឺងឺតងឺត
กินนู่นตอนนู่น
ចេះតែរែងលឹកបានលក់តាត់វៃពីបន្តិចក្រោកទៅមកតា
มาเปิดตัวตอนวัยบุญ
ឃើញស្ទឹងរត់អាអូត
ของกินเราปีเอง
មើល ចេកហូបផាំងលើទៅទៀត
โอ้ย
ឃើញគេថាចងាញ់គេចងាញ់មកចងាញ់តាមគេ
เฮ้ยแต่เวียกันยังไง
ណាចាំ មកដង
มันไม่เหนียว พอโคกอ่ะ
ទេ
กินไม่พอเลย
នោះមិនធ្វើ
แต่แกก็โฮบไปใคร
ហូបបានសាប់ហើយទៅស្ករ
ไปหุบใดหุบจะมาเยี่ยมมันเดี๋ยวนะ
អឺកកូកកបី
มันนึกถึงกินห้ามทะเลจรัน
ห้ามแอลกอฮอล์เนาะ
อ๋อ
แต่บางคนเถอะนะแอลกอฮอล์ น้ำจิ้มมาได้บาดะไม่เลย
ขาทูเนาะทูหมดเลย
นี่แปลน
ไม่เหลือไม่รู้เหมือนกัน
เราอ่ะเรื่องซอเราสตาร์ทเซนแม่จิรุตลับน้ำลิงรือ
เวลาตลอด
อะไร
จิรุตลับลาบิดโอ้ย ถ้ากินไปกุยตารถตารถความตารถความ อะไรไม่รู้ตะกี้เราไปชีวิตโชเฟอร์อะไรเตี้ย เรากินเหล้ามันไม่เคยเลยสว่างเนาะ
นี่ทุกคนดูบรรยากาศนี้ดู นี่ กินมะม่วงกันครับ
ตามไม่ได้เมาตามไม่ได้เมา
ฉันបានคลิปเจริญ
มาถ่ายทุกอย่างเดียวเลย ที่บ้านสงเงผมทุกคนเนี่ย เห็นปะไม่เหนียวนะ
บัตุอ่ะ
อืม
เธอไปถูกบี
อ่ะสวายนี่ก็สวายซีซาซีครับสวัสดี
ตี
มะม่วงขาวดองเนี่ย
ใช่เหรอ
ก็แม่สลายซอ
อืม แต่วันเองซอยซอสแต่ภาษาซีมนะ
ได้กินมะม่วงสักอัน ก็ซ่าเนาะขาวข้างกินตีไปอัดเจ้าสิ
ลางมอลาง12ดอก
อืม
สีชแนล
ชีวิตจริงเลย
ปรางมอลางสีดอก12โมชแนลนี่หมบแรงเย เอจังมานเว
ทารุ
ที่ตู้ ก็สีขาว
เขาดู
ตานู่นตะบุญเจือน
นี่อะไร
อิสราเอล
โอ้ชแนล
อิสราเอล
โอ้ยเรื่อยๆเลย12ดอก มาบุญปืนเกิดบ้าน12 ดอกสบายเลยอ่ะ
จะมาอัดคลิปแกให้
อยาก9,000
ดี
บางจังมันบุญปืนเลยอยู่ขับ
เพิ่งจะกร
โอ
กลาง้
ย
มุยมาแสนจอบ
อกตอน10 โมงเอง
ตู้เจงอาการทมหรือ3,600จุดธรรมดามู
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยผมทุกคน
แต่ មានភ្លើង ក្រម ដងខ្លាចទេ ខ្មុត มันลึกเองเนาะ
<laughs> เลือกตัวเองเลยដាក់កង់រួច។